สวัสดีค่ะ ครูปริจิตรไพเราะนะคะ หรือว่าครูนุ่นค่ะ รับผิดชอบสอนในรายวิชาภาษาไทยทสองสามหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ ห้องที่สอนนะคะเด็กๆสามทับสอง สามทับห้า สามทับแปด สามทับเก้า สามทับสิบสอง และสามทับสิบสามค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ทุกคน ครูชื่อครูจีรวรรณ์ เข็มกลัด ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ ในปีนี้ครูรับผิดชอบสอนภาษาไทยพื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สองห้องด้วยกันค่ะ ก็คือม สามทับสาม และม สามทับเจ็ด ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
นักเรียนทุกคนค่ะครูจุฑาธิรามเลิศค่ะ ปีนี้ครูสอนม สาม ด้วยกัน สาม ห้อง ห้อง หนึ่ง ห้อง สี่ ห้อง สิบ แล้วเจอกันค่ะเด็กๆ
ค่ะครูอธิกาบุญเลิศนะคะ หรือครูแขกนะคะรับผิดชอบสอนรายวิชาภาษาไทย ห้องเรียนสามทับหก สามทับสิบเอ็ด และสามทับสิบสี่ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยชั้นม สาม การเรียนการสอนวิชาภาษาไทยม สาม ในเทอมนี้มีวิธีการสอนยังไงบ้างคะ
ค่ะในการเรียนการสอนภาษาไทยในปีนี้นะคะ ของเราก็จะใช้หลักของการใช้การเรียนการสอนวรรณคดีเป็นฐานค่ะ โดยบูรณาการสอดแทรกหลักภาษาเข้าไปในรูปแบบของการเรียนแบบออนไลน์ค่ะ
แล้ววิชาภาษาไทยม สาม แบ่งเนื้อหาออกเป็นกี่หน่วยบ้างคะ
ในรายวิชาภาษาไทยม สาม ในปีนี้นะคะ เราจะแบ่งออกทั้งหมด สาม หน่วยด้วยกันค่ะ หน่วยที่หนึ่งคือพระอภัยมณี หน่วยที่สองคือพระบรมราโชวาท และหน่วยที่สามคืออิสริยางคสิทธิ์ค่ะ
แล้วหน่วยที่หนึ่งเขาเรียนกันยังไงบ้างคะคุณครู
ในหน่วยที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเรื่องพระอภัยมณีค่ะ เรื่องพระอภัยมณีเนี่ยจะมีทั้งวรรณคดีแล้วก็ตัวหลักภาษานะคะ ครูขอพูดถึงในเรื่องของวรรณคดีก่อนนะคะ ในเรื่องพระอภัยมณีเนี่ยเราก็จะเรียนเกี่ยวกับความเป็นมา เนื้อหาลักษณะการแต่ง แล้วก็มาร่วมกันวิเคราะห์เกี่ยวกับคุณค่าทั้งสามด้านค่ะ แต่สิ่งสำคัญเลยเราต้องมาฝึกท่องอาขยานกันด้วยนะคะ ของตัวชี้วัดนะคะ เราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการสรุปวิเคราะห์วิจารณ์วรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีค่ะ แล้วก็มีการอธิบายคุณค่าทั้งสามด้าน แล้วก็ท่องจำบทอาขยาน ในส่วนวิธีการสอนนะคะของครูก็จะเป็นลักษณะการสอนหลักๆก็คือผ่าน Google Classroom ค่ะ มีการตั้งคำถามในการร่วมกิจกรรม การคิดวิเคราะห์ร่วมกัน นอกจากนี้นะคะจะมีสื่อแหล่งเรียนรู้เข้ามาทำให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมก็คือ Google Site ค่ะ แล้วก็มาระงานในเรื่องพระอภัยมณีนะคะ เราก็จะมาร่วมกันวาดภาพตัวละครค่ะ ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งกิจกรรมในวันสุนทรภู่ของเรา นอกจากนี้แล้วเราก็จะมาทำใบงานแบบฝึกหัดร่วมกันค่ะ แล้วก็สอบท่องอาขยานค่ะ ในการวัดและประเมินผลนะคะ ครูก็จะดูจากการร่วมกิจกรรม ถามตอบในขณะที่เราเรียนร่วมกันในชั้นเรียนออนไลน์ค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ ก็จะประเมินจากการแต่งบทประพันธ์กลสุภาพ แล้วก็ประเมินชิ้นงานรวมทั้งสอบท่องบทอาขยาน
แล้วหลักภาษาเรียนยังไงบ้างคะคุณครู
สำหรับหลักภาษานะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งก็จะมีการอ่าน การเขียนแล้วก็การพูดนะคะสำหรับการอ่านก็จะมีการอ่านร้อยแก้วแล้วก็อ่านร้อยกรองนะคะ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเราจะเรียนในเรื่องของพระอภัยมณีตอนพระอภัยมณีหนี นางผีเสื้อสมุทรเราก็จะมีบทอาขยานบทหลักนะคะ ให้กับนักเรียนได้ ไปใช้ในการอ่านออกเสียงแบบทำนองเสนาะนะคะ ส่วนในเรื่องของการเขียนเราจะให้นักเรียน เขียนตัวลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ ในรูปแบบของ หัวกลม รูปแบบตัวอักษรของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ส่วนในเรื่องของการพูดก็จะมีทั้งการแสดงความคิดเห็นจากสื่อที่ฟังที่ดูนะคะ แล้วก็ นักเรียนอาจจะได้นำมาพูดวิจารณ์นะคะ วิเคราะห์จากสื่อที่ฟังและดูค่ะ
แล้วหน่วยที่สองเรียนเรื่องอะไรบ้างคะคุณครู
ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับหน่วยที่สองนะคะ เราจะเรียนด้วยกันทั้งหมดสามเรื่อง ซึ่งมีวรรณคดีและหลักภาษาอยู่ในนั้น วรรณคดีเรื่องแรกค่ะ ก็คือเรื่องพระบรมราโชวาท นักเรียนจะได้เรียนอะไรบ้าง นักเรียนจะได้รู้ประวัติความเป็นมา ประวัติผู้แต่ง ลักษณะคำประพันธ์ นะคะ รวมถึงคุณค่าด้านวรรณศิลป์ ด้านสังคม ข้อคิดต่างๆของเรื่องนี้ค่ะ ภาระงานในเรื่องนี้นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดใบงานต่างๆ เรียนผ่านไหนเอ่ย ผ่าน Google Classroom ผ่าน Google Meet ผ่าน Google Site สำหรับเรื่องต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของการเขียนเพื่อการสื่อสาร หลายๆคนเด็กๆ หลายๆคนอาจจะยังไม่ชอบ แต่เรียนแล้วครูเชื่อว่านักเรียนต้องชอบแน่นอน เป็นในเรื่องของการเขียนชีวประวัติ อัตชีวประวัติ แล้วก็คือการย่อความ ภาระงานในเรื่องนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนอัตชีวประวัติของนักเรียนเอง และก็อาจจะย่อความในเรื่องที่คุณครูกำหนดให้ เรียนผ่านอะไรเอ่ย ผ่านออนไลน์ค่ะ ไม่ยากนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเจอกันจ้า สำหรับเรื่องสุดท้ายของหน่วยนี้นะคะ เป็นเรื่องของการยืมคำภาษาต่างประเทศที่มาใช้ในภาษาไทย นักเรียนจะได้รู้ว่าคำที่นักเรียนใช้ในปัจจุบันนี้มีคำไหนที่เป็นภาษาต่างประเทศบ้าง แล้วรวมทั้งยังเป็นของคำทับศัพท์ศัพท์วิชาการ แล้วเจอกันในบทเรียนนี้ค่ะ สำหรับหน่วยที่สามเรื่องสุดท้ายเรียนอะไรบ้างคะคุณครู
ค่ะสำหรับหน่วยที่สามนะคะเรื่องอิสรยานภาษิตค่ะนักเรียนจะได้เรียนรู้ประวัติความเป็นมานะคะประวัติผู้แต่งของเรื่องนี้นะคะแล้วนักเรียนจะได้รู้ว่าสำนวนสุภาษิตเนี่ยเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องอิสรยานภาษิตบ้างนะคะส่วนภาระงานแล้วก็ชิ้นงานต่างๆนะคะมีไม่เยอะเลยค่ะเดี๋ยวนักเรียนจะได้มาถอดคำประพันธ์ร่วมกับสำนวนสุภาษิตต่างๆแล้วก็จะมีการเล่นเกมปริศนาคำทายในเรื่องนี้ด้วยนะคะ เรื่องที่สองแล้วนะคะเรื่องที่สองค่ะเราจะได้มาอ่านจับใจความกันนะคะการอ่านจับใจความเนี่ยนักเรียนคงรู้กันอยู่แล้วแต่ว่าในม สาม แล้วนะคะครูจะให้อ่านจับใจความเสร็จแล้วเนี่ยนะคะนักเรียนรวบความคิดค่ะเป็นความคิดรวบยอดแล้วมาเขียนแผนผังความคิดกันนะคะ สำหรับเรื่องที่สามนะคะคือเรื่องการพูดค่ะครูจะให้นักเรียนนะคะไปศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นแล้วมารายงานการพูดค่ะแต่ช่วงนี้ค่ะนักเรียนเป็นช่วง new normal นะคะเราก็จะมีการเรียนการสอนที่รูปแบบแปลกใหม่นะคะเราจะไปศึกษาภูมิปัญญาท้องถิ่นกันแบบออนไลน์กันค่ะแล้วเรามาเรียนกันนะคะ สำหรับเรื่องสุดท้ายนะคะเรื่องที่สี่ค่ะคือโคลงสี่สุภาพเด็กๆจะได้มาเรียนรู้นะคะทั้งรูปแบบคำประพันธ์ลักษณะคำประพันธ์แล้วก็จะได้มาร่วมกันแต่งคำประพันธ์ด้วยนะคะคุณครูอยากจะรู้ว่าเด็กทุกคนเนี่ยยังพอมีความสามารถในการแต่งคำประพันธ์หรือเปล่าค่ะ
ท่องให้ขึ้นใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน
โควิดทำปอดพัง ชอบเธอจังทำไงดีล่ะ
พิเศษต้องใส่ไข่ แต่ถ้าใส่ใจอย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะ
โควิดมันติดปอด แต่ถ้าได้กอดครูแล้วจะติดใจ
ระหว่างเรากับโควิด เธอจะติดอะไรมากกว่ากัน